และในช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เบนและคุณมาลัยจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารของเครื่องบินลำใหญ่ Airbus A 340 ที่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมล้ำสมัยแห่งอุตสาหกรรมการบิน ที่จะทำให้ผู้โดยสารทุกระดับชั้นที่นั่ง ได้สัมผัสถึงความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง การันตีด้วยรางวัลสายการบินยุโรปที่ดีที่สุด 5 ปีซ้อน จากการจัดอันดับโดย Business Traveler แหมยอดเยี่ยมขนาดนี้ตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้า เช็คอินขึ้นเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม Come on, let's go.
เชิญค่ะ ลองมาดูนะคะว่าที่นั่งของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ
ว้าว ค่ะ
อันนี้เป็นชั้น First Class ที่มี 8 ที่นั่งนะคะ ที่อธิบายให้ฟัง
อืม ค่ะ
นะคะ
มีความสะดวกสบายยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สามารถนั่งแบบอย่างคนตัวใหญ่อย่างดิฉันเนี่ยยังนั่งได้สบายๆนะคะ
ค่ะ สบายมากเลย
อย่างตัว ottoman ที่พูดถึงก็คือตัวนี้นะคะ
อืมค่ะ
มีการปรับได้
ที่สามารถ move ได
move ได้โดยใช้ระบบสัมผัสค่ะ
้ ค่ะ อ๋อค่ะ
เราไม่ได้ใช้ manual นะคะแล้วก็จะมีระบบนวด
อืม
ถ้าจะเชิญนั่งฝั่งนี้แทน แล้วก็ลองกดดูเชิญนะคะ
ได้ค่ะ มีระบบนวดด้วยค่ะคุณผู้ชม สบายมากๆเลยนะคะ
อันนี้ที่นั่งค่อนข้างจะเป็น private นิดนึงนะคะ ก็คือคนที่มาเดี่ยวก็สามารถนั่งตรงนี้ได้
อืม
แต่ถ้าคนมาคู่ก็สามารถมานั่งคู่กันได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ระหว่างกลางคืนหลังจากที่เครื่องบิน take off ไปแล้วนะคะ เราจะมีการ เสิร์ฟอาหาร ถ้าเราไม่อยากทานเราบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าขอไม่ทาน
อืม
ก็จะขอนอนเลย ก็จะมีชุดนอนให้มีอะไรให้
ค่ะ
เดี๋ยว
มีชุดนอนให้ด้วยเหรอคะ
มีค่ะ ลองมาดูสิคะว่า first class เราปูเตียงเป็นเตียงขึ้นมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไง
สมกับคำร่ำลือว่านอนเหนือเมฆเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกแสงจะจ้าไปไหมคะ เราลองปรับอะไรนิดหน่อยดูไหมคะสามารถปรับได้นะคะ
อ่ะ ค่ะ
ถ้าคนต้องการนอน ต้องการปิดไฟต้องการปิดม่าน
อืม หรืออยากจะชมวิวก็เปิดได้เลย
ได้เลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันการทำงานการใช้งานทุกอย่างเหมือนกันทุกๆตัวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่อยากนอนเราก็สามารถปรับมาเป็นที่นั่งแบบนี้ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เชิญเพื่อนเราที่อยู่อีกชั้นหนึ่งหรืออยู่อีกที่หนึ่งมานั่งคุยกันอย่างที่เมื่อกี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
มี 8 ที่นั่ง
8ที่นั่งค่ะ
First Class นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาจะเป็น
เดี๋ยวเราไปดูชั้นธุรกิจกันนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ ลองมาดูชั้นธุรกิจของเราบ้างนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นอย่างที่กล่าวไว้หรือเปล่านะคะที่นั่งธุรกิจของเราเนี่ยจะมี
อืม
47 ที่นั่งนะคะสังเกตดูว่าเราจะมีที่นั่งที่เป็นทางเดินเนี่ย
ค่ะ อา
เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ถึง 42 ที่นั่ง แล้วถ้าเป็นคนอยากที่จะนั่งคู่กันเราก็มีจัดให้นะคะ
ค่ะ
ในระหว่างตรงกลางเนี่ย2ที่นั่งเนี่ยเราก็จะมีทางเดินเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ส่วนสิ่งที่มีอยู่ในนี้เนี่ยค่ะก็จะสามารถปรับได้นะคะ
ค่ะ
นอนเป็นเตียงได้ 180 องศาอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะเนี่ยค่ะที่คำว่า
ค่ะ
bed เนี่ยค่ะเราก็จะปรับได้เห็นไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เคลื่อนไหวแล้วนะคะ
ก็ ใช่
กำลัง lay down แล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
180 องศาก็คือนอนราบเลยค่ะ
นอนราบเลยค่ะอาจจะต่างกับ First Class นิดนึงตรงที่ไม่ได้ปูเตียงให้ แล้วก็จะมีในลักษณะที่ว่า ปรับ ความนุ่มนะคะของเบาะที่เห็นนี้นะคะ
อืม พูดเป็นเล่นความนุ่มปรับได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะนี่ค่ะที่เราเรียกว่า firming softer พวกนี้ก็ถ้าสมมติว่าเราต้องการเบาะแข็ง
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราก็ทำให้เป็นเบาะแข็งเราก็ปรับในช่วงตรงนี้ไป
อื
นะคะแต่ถ้าเราอยากได้นุ่มหน่อยเหมือนเตียงนอนที่บ้านเราก็ปรับให้นุ่มลง
ม ค่ะ ว้าวแล้วก็มีนวดด้วย
นะคะ นวดถ้าเราบอกเฮ้ยเราเมื่อยแล้วล่ะเราอยากจะปรับเปลี่ยนบรรยากาศเราก็กดปุ่มนวด
ค่ะ อื
นะคะ
ม
ตรงนี้เนี่ยวัสดุชิ้นนี้
ค่ะ
ทำให้ประหยัดน้ำมันนะคะประมาณ
ยังไงคะ
เขาใช้วัสดุที่เรียกว่า air pollution นะคะมันจะเป็นเหมือน
อืม
layer นะคะอยู่ข้างในในวัสดุตรงนั้นก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันไปถึง600ตันต่อปี
ค่ะ โอ้
ช่วยโลกด้วยนะคะในส่วนนี้
ค่ะขอถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งค่ะในส่วนของฟังก์ชันต่างๆอันนี้มีปลั๊กให้เสียบด้วย
ใช่ค่ะ
เสียบอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีในลักษณะที่ว่า อันนี้เสียบหูฟังนะคะเราก็จะมีตัวหูฟังให้ทุกท่านแล้วมีจอส่วนตัวตรงนี้นะคะปรับได้ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชาร์จแบตเป็น working ได้
อืม ค่ะ อย่างเช่นแบตโทรศัพท์มือถือต้องติดต่อธุระตลอดเวลา
ก็ชาร์จได้
อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่อนข้างจะสะดวกนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับนักธุรกิจหรือนักผู้โดยสารที่เป็น
สะดวกสบาย
นักท่องเที่ยวนะคะต้องการพักผ่อนหลังจากที่เดินทางท่องเที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์เป็นเวลานานแล้ว
ค่ะ อืม
นะคะ ค่ะลองมาดูชั้น Economy Class ของเรานะคะเห็นไหมคะจะมีลักษณะที่ความสะดวกสบายที่เกิดขึ้นก็คือ
ค่ะ
2 4 2 อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะมีจอทีวีทุกที่นั่งนะคะ
อืมค่ะ อา
แล้วเวลาการ จะไปห้องน้ำหรือจะไปพักผ่อนไปยืนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถข้ามอีกหนึ่งคนแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ นี่ก็มีจอส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
มีความสะดวกสบายมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างตัวนี้นะคะเบาะเขาปรับได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ได้ค่ะก็สามารถกดได้ตามที่ค่ะเห็นไหมคะก็เอนได้นะคะ
อืมค่ะ
และขนาดว่าเรามีดูพื้นๆเหมือนกับว่าสามารถจะปรับไม่ได้ใช่ไหมคะแต่พอปรับดูแล้วก็จะทำให้นั่งสบายอันนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลเกี่ยวกับทีวี
อืม ค่ะ
นะคะสามารถได้แล้วก็จะมีค่ะเล่นเกมก็ได้ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะมีถาดอาหารให้เวลาเขาเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ หรือว่าเล่นเกมก็ได้เนาะเพลินดีค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากทานก็บอกเขาได้ว่าขอนอนนะคะก็จะมีผ้าห่มให้มี
อืม ค่ะ
หมอนให้นะคะแต่ถ้าไม่พอยังไงก็แจ้งลูกเรือเราได้นะคะลูกเรือเรามีลูกเรือเป็นคนไทยด้วยนะคะ
ค่ะ เท่าไรยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้มีอยู่ประมาณ 35 คนนะคะใน 1ลำเนี่ยจะมีอยู่
อืม
3 ท่านนะคะ
ค่ะ
จะบริการในชั้นธุรกิจกับชั้นEconomy Class เราบริการเป็นในลักษณะที่สไตล์ยุโรป
อืม
แต่เป็นนอบน้อมแบบไทย
อืมค่ะยอดเยี่ยมทีเดียวเลยนะคะ
นะคะ ค่ะ
ตอนนี้เบนตัดสินใจเลือกได้แล้วล่ะค่ะคุณมาลัย
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่ First Class กันดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะที่เลือกถูกชั้น <laughs> เชิญค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ First Class ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเบนแล้วก็คุณมาลัยค่ะก็กลับมานั่งที่ First Class เหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่าสะดวกสบายจริงๆเลย
ค่ะ
นอกเหนือจากการใช้งานต่างๆแล้วก็ความสะดวกสบายที่ทาง สายการบินสวิสพร้อมให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยเรื่องอาหารค่ะเรามีการเตรียมการยังไงแล้วก็เป็นอาหารประเภทไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับ flight ที่ออกจากสวิตเซอร์แลนด์มาเมืองไทยนะคะเรามีเมนูที่จัดให้เรียกว่า Taste of Switzerland นะคะ
ค่ะ
ในช่วง Circle ของเดือน June จนถึง August หมายถึงมิถุนาถึงสิงหานะคะ
ค่ะ
จะเป็นแคนตันของซูริก
อืม
นะคะในขณะเดียวกันทั้ง 3 ชั้นเนี่ย First Class Business และ Eco เนี่ยเราก็จะมีอาหารเป็น Vegetarian ให้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองอาหารพื้นเมืองของสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
เชิญค่ะ Welcome on board ค่ะ
อื ม ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะอยากจะให้คุณมาลัยค่ะช่วยฝากคำแนะนำสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะบินไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ด้วยสายการบินสวิสค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณต้องการไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะนึกถึงสายการบินสวิสนะคะแม้ว่าเราจะเป็นสายการบินยุโรปแต่เราก็มีลูกเรือเป็นคนไทยช่วยบริการอยู่นะคะในขณะเดียวกันเราจะมีกูรูนะคะผู้รู้ผู้ให้ประสบการณ์ในการเดินทางเพื่อไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ได้รอสักครู่ค่ะเดี๋ยวพบกับท่านผู้นั้นค่ะ